อ่ะไปดูกันต่อเลยนะฮะ
จริงๆจริงๆค่ะ
เรื่องของค่ายจันทร์ยี่สิบห้าไหม
ได้ค่ะจันทร์ยี่สิบห้านะคะตอนนี้ก็เปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะเรื่องรักแท้ของนายถึกนั่นเองนะคะเรื่องนี้ก็ได้นางเอกลูกหม้อของค่ายอย่างน้องกวางพรพัฒสอนมารับบทนางเอกอีกแล้วนะคะส่วนพระเอกนะคะก็คู่กับหนุ่มเหมภูลพาทิตนั่นเองนะคะน้องน้องเหมเนี่ยนะคะหลายๆคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมมาเล่นช่องสามได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นเขาเล่นอยู่กับอีกช่องหนึ่งกับอีกสังกัดหนึ่งนะคะ
ช่องหลายสี
ใช่ค่ะแต่ว่าย้ายค่ายแล้วหรือยังหรือว่าหมดสัญญาแล้วหรือเปล่านะคะจริงๆน้องก็บอกว่าเซ็นสัญญากับค่ายกันตนานะคะเล่นช่องไหนก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกันตนาก็ร่วมผลิตกับคุณแดงนั่นเองนะคะก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมาอ่ะลองฟังเสียงน้องเหมกับน้องกวางกันหน่อยค่ะ
อ๋อ
ถึงเรื่องการมาร่วมงานกับทางช่องสามนิดนึงครั้งแรกตื่นเต้น
ครับผม ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากเพราะว่าทีมงานก็ทีมงานใหม่นักแสดงก็นักแสดงกลุ่มใหม่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ต้องปรับตัวใหม่หมดเลยสำหรับเรื่องนี้ผมก็เซ็นสัญญากับทางกันตนาครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆฝ่ายก็รับรู้ในการมาเล่นเรื่องนี้แล้วก็แจ้งแจ้งผมมามอบหมายงานให้ผมมาผมก็โอ้ยโอเคนี่ฮะ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหา
ใช่ครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับ
น้องกวางเตรียมต้อนรับน้องใหม่นี้
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาค่ะเพราะยังไงก็ต้องร่วมงานกัน
ให้น้องใหม่ฝากนะครับยังไงก็ขอฝากละครเรื่องรักแท้ของนายถึกครับซึ่งเรื่องนี้ผมกับน้องกวางรับบทเป็นพระเอกนางเอกก็ยังไงก็ฝากละครที่มีแนวคิดดีๆมีเรื่องของความดีชนะความชั่ว
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
อ้าวก็รอดูกันแล้วกันเมื่อสักครู่อะไรพี่